ที่จังหวัดสุรินทร์ครับมีการส่งเสริมในเรื่องของ การฝึกอบรมการใส่ข้อมูลนะครับฐานข้อมูลเพื่อสนับสนุนการเฮ็ดแผนพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ระยะที่หนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายชำนาญชื่นตาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการใส่งานระบบฐานข้อมูลเพื่อสนับสนุนการเฮ็ดทำแผนพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ระยะที่หนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้มีการมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมกว่า ห้าร้อยแปดสิบห้า คน เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งได้มีความรู้ความเข้าใจสามารถบันทึกและก็นำข้อมูลนะครับนำเข้าข้อมูลในระบบได้อย่างถูกต้องโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยผู้อำนวยการกองคลังผู้อำนวยการกองสร้างนักวิเคราะห์นโยบายและแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบการจัดทำแผนพัฒนาอำเภอทุกอำเภอท้องถิ่นอำเภอและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับ